สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนี แน่นอนวันนี้เราจะพาทุกคนมาดู flash UR Passive 2ของลุงเซิร์ฟ 12 เซิร์ฟตำนานกายหงิด พลัง 260 ล้าน มาดูกันว่าจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ค One Punch Man แล้วก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man the Strongest เนี่ยครับแน่นอนวันนี้เราแฮก ID ลุงเซิร์ฟ 12 เนี่ยครับมารีวิวแฟลชประกายแสง passive 2เซิร์ฟตำนานอย่างเซิร์ฟพระเจ้ากายหงิดนั่นเองเนี่ยมาดูกันว่าแฟลชประกายแสงของทีม 260 ล้านเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนเนี่ยแต่ก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป 1 ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 70,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเราไม่รวมสมาชิกเพียงเนื้อ20 บาท 35 บาท 50 บาทเพื่อใครโกภาคคอนเทนต์ฟรีไฟแล้วบอกว่าให้แม่แล้วเกมอื่นๆเนี่ยครับสามารถสมัครกันมาได้เลยเนี่ยมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้เนี่ยส่วนใครที่อยากเป็นตัว bug เนี่ยแล้วก็อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปเติมที่ 24 Pay เนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง morming เนี่ยบอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกเนี่ยพ่อคุณครับมาครับเราก็ต้องมาดูในส่วนของแฟลชประกายแสงก่อนกดมาตรงนี้แล้วกดมาตรงนี้ แฟลชประกายแสงของเราเนี่ยพลัง 42 ล้านเนี่ย passive 2นะตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นพลังโจมตีอยู่ที่ 4 ล้านเลยนะโจมตี 4 ล้านนะครับแล้วก็เลือดอยู่ที่ 15 ล้านนะความเร็ว 998 อัตราคี 60% เนี่ย damage คี 182.95 นะครับอัตราต้านทาน 18% แล้วก็บล็อก 78.95 นะครับแม่นยำ0ต้านทาน 15% เนี่ยมาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างเนี่ยก็ใส่เป็นพลังไฟโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเร็วแล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์เนี่ยในส่วนของการ buff นี่เลยเป็นไงดูปึ๊บนี่อันนี้จะมีระเบิดใกล้ตายด้วยเนี่ยแล้วก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยส่วนอันนี้ก็จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีเพิ่มอัตรา critical ด้วยเนี่ยส่วนใบนี้ก็จะเป็นนี่ฟื้นฟูโจมตีหมู่เนี่ยแล้วก็เป็น HP เปอร์เซ็นต์เนี่ยนี่ก็คือแฟต passive 2พลัง 42 ล้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไป test กันนะว่าแฟต passive 2ตัวนี้จะโหดขนาดไหนเนี่ยตอนนี้จริงๆ ถ้าเราดันพลังประมาณ 3 ล้านเนี่ยเรายืนที่ 1 ของเซิร์ฟกายหงิดได้เลยนะเว้ยพลังห่างกับพี่ต๊อดแค่ 2 ล้านกว่านี่ครับคือเราสามารถยืน 1 ได้เลยนะแล้วก็ไฮแลนด์อยู่ที่ 3 นะครับไอ้5พยัคฆ์หนีคนนี้นี่อยู่ที่ 4 นะใครก็ไม่รู้นะ <laughs> ใครก็ไม่รู้นะบีอยู่ที่ 236 ล้านนะเดี๋ยวไปหาหัวกับใครดีล่ะ เอาที่ไม่ต้องแบบ ตึงมากสักเท่าไหร่นะผมอยากหัวคนที่ไม่มีตัว buff speed อ่ะคนนี้เขามีเกลวินว่ะเดี๋ยวผมขอดูคนที่ไม่มีตัว buff speed ก่อนเฮ้ยทีมนี้น่าสนใจนะโอเคทีมนี้ดีกว่ามาปึ๊บมาดูกันว่าจะโหดขนาดไหนเปิดสนามมานะครับกริ๊งโอเคตอนนี้หลอดเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้เวลานะครับเข้าสู่สนามฟึบมาโอเคฝั่งตรงข้ามตัว meta จัดเลยนะแต่ว่าคอเสียงเดียวนะเป็นคอสวิงกับเคลื่อนนะอ่ะไฟประกายแสงเราได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะครับเหลืออะตอมิกเขาจะได้เปิดก่อนโอเคแฟดเราเปิดก่อนนะครับโดดขึ้นฟ้าแล้วฟึบฟับฟึบโบเข้าไปหนึ่งทีหูแรงจัดแรงจัดบวกขยี้ไป3เนี่ยแล้วก็ได้เวลาเนี่ยฟึบดาบแห่งแสงอีกหนึ่งทีจากฝั่งของเราเนี่ยไปฟึบฝับฝับฝับโบหูแรงจัด266ล้านนะติดบวกขยี้ไป5ตัวนะครับนี่ไล่รอบที่3แล้วนะจากฝั่งเรานะครับฟึบฟับไปอีกหนึ่งทีโบหู565ล้านทัสเมื่อกี้ถึงก็ตายนะครับเสียงความหวังเนี่ยจากคิงของเรานะนี่เราไล่ไป3รอบรวมๆเกือบพันล้านเนี่ยแล้วก็ได้เวลาดมยิงกดทับสุดขีดจากเมทัลไนท์ของเรานะครับยิงบินขึ้นฟ้าก็ยิงขีปนาวุธกระตือโอ้โห346ล้านฝั่งตรงข้ามติดโล่ไป4ตัวนะครับโดน stun ไป2ครับมาไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยนะครับคิงตายนะครับอะตอมเกือบตายเนี่ยปุ๊บแล้วก็ได้เวลาไป ปุ๊บมาอีกแล้วเนี่ยระดมยิงกดทับสุดขีดจากเมทัลไนท์ของเราบินขึ้นฟ้ายิงขีปนาวุธลงมากระตือเข้ามานะโอ้โห338ล้านอะตอมตายเนี่ยแล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงอีกหนึ่งทีเนี่ยฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียง3ตัวนะครับบินขึ้นฟ้าก็ปับปับปับเข้ามาอีก227นะครับไล่รอบที่4นะฝั่งตรงข้ามยืนแทบไม่อยู่นี่ขนาด turn เดียวเนี่ยปุ๊บแล้วคิงนะครับเสียงความหวังอีกหนึ่งทีนะครับเด้งเลือดพาเพื่อนล่างไปปุ๊บไปเลยระดมยิงกดทับสุดขีดเนี่ยฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียงซุยริวตัวเดียวนะยืนไม่อยู่จัดเนี่ยนะคือแบบว่าโดนล่างตีไป4รอบแล้วแรงจัดเนี่ยแล้วก็ได้หมัดไอ้จอยต่อยเรียบร้อยโอ้โห one turn ครับโคตรโหดโคตรอันตรายแฟด 68% เนี่ยแฟดกับคิงแล้วก็เมทัลไนท์นี่แค่ออกอาวุธไป3ตัวนะนี่แบบโบลอสยังไม่ได้ฉีดเนี่ยแล้วก็แทงท็อปก็ยังไม่ได้ปาหินแล้วก็ซุยริวยังไม่ได้ไล่ต่อยนะคือยังโหดขนาดนี้นะ ธรรมดาที่ไหนโคตรโหดเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปหัวกับ5พยัคฆ์หนีบ้างเนี่ยก็มีไฟประกายแสงเหมือนกันนะทีม meta จัดเลยนะทีม meta เหมือนกันนะมาดูว่าจะชนะหรือเปล่าฟื้อเปิดสนามมารอบนี้เป็นรูปโบลอสนะตอนนี้เขาเปลี่ยนรูปหมดแล้วนะเป็นตัวละคร UR นะอาจจะมีรูปเก่าๆบ้างก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะอย่างเช่นพวกกาโร่พวกบาคุซันอะไรอย่างงี้นะแต่ส่วนมากตอนนี้จะเป็นรูปตัวละคร UR นะปึ๊บมาฝั่งตรงข้ามก็มีแฟลชประกายแสงนะมีโกคัตสึด้วยนะเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยมาปึ๊บดาวแห่งแสงเนี่ยฝั่งเราเปิดไปก่อนเนี่ยมาปุ๊บปุ๊บโบเข้ามาหนึ่งทีนะหูย69ล้านนะติดบวกขยี้ไป1ตัวนะดาวแห่งแสงก็ฝั่งตรงข้ามก็ไล่กลับมาเหมือนกันโบอีก66ล้านนะหู damage ไล่ๆกันเลยเนี่ยติดบวกขยี้มา2เนี่ยปุ๊บแล้วก็ได้เวลาครับดาวแห่งแสงจากฝั่งเรานะไปหนึ่งทีนะไป บุกเข้ามานะ98ล้านนะฝั่ง5พยัคฆ์นี่ติดบวกขยี้ไป1ตัวนะดาบแห่งแสงหนึ่งทีจากฝั่งเรานะรอบที่3นะเนี่ยคือความโกงของไฟประกายแสง part 2เนี่ยคือมันไล่ได้5รอบใน1 turn เนี่ยแล้วก็ดมยิงกดทับสุดขีดจากเมทัลไนท์นะบินขึ้นฟ้ายิงขีปนาวุธนะกระตือเข้าไปหู189ล้านนะหูไฟประกายแสงฝั่ง5พยัคฆ์โดน stun ว่ะ งานเข้าแล้วเนี่ยครับหมาไอจอยอร่อยไล่ต่อยเนี่ยที่ซุยริวนะครับแล้วก็ดาบแห่งแสงรอบที่4จากฝั่งเรานะไปฟุบฟุบโบโห153ล้านแรงจัดนะฝั่ง5พยัคฆ์ติดโล่นะแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่ง5พยัคฆ์นะไล่ สวนกลับมาอีกหนึ่งทีเนี่ย17 ล้านนะครับแล้วก็โดนสะท้อนนะครับโดนแทงท็อปสะท้อนไปแล้วโดนยิงกดทับสุขีจากเมฮไนท์หนึ่งทีนะบินขึ้นฟ้ายีขีมนาวลงมากรืดเข้ามาหู85 ล้านเอาโดน stun ไป4 5พยัคฆ์ไม่ต้องเล่นแล้วจังหวะนี้ดาบแห่งแสงอีกหนึ่งทีเนี่ยจากฝั่งเรานะบุกเข้ามาอีก157 ล้านนะหูเอาเรื่องจัดนะฝั่งข้างเขาติดโล่ไป2นะครับเจอหมัดไอ้จ่อยเข้ามาไล่ต่อยอีกเนี่ย มาปึ๊บดาบแห่งแสงจากฝั่ง5พยัคฆ์ได้เวลาสวนกลับเหมือนกันเนี่ยฟึบฟับโบเข้ามานะ52 ล้านนะติดโบเขา26 ตัวโดนสะท้อนกลับเนี่ยมามังกรเหินนภาจากซุยริวนะเหยียบพื้นแล้วก็ไล่ต่อยมานะครับบุกเข้ามา13 ล้านเนี่ยแล้วก็หมัดไอ้จ่อยเข้ามาไล่ต่อยเนี่ยแล้วก็หมัดไอ้จ่อยเข้ามาไล่ต่อยเนี่ยจังหวะนี้ฟึบแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่ง5พยัคฆ์สวนกลับมาอีกหนึ่งทีครับฟึบฟึบฟึบโบเข้ามานะ81 ล้านเนี่ยแล้วก็โดนสะท้อนกลับไปทันทีเลยนะครับแล้วก็เสียให้ความหวังจากคิงนะครับเด้งเลือดพาเพื่อนไล่ตีอีกหนึ่งทีครับริงมาโอเคไปเลยฟุบมาหูมาจอยต่อยซุยริวกับแตกแล้วก็ต่อยโบล้อต่อนะครับจังหวะนี้ปึ๊บแล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงจากฝั่ง5พยัคฆ์นะครับสวนกลับมาเหมือนกันเนี่ยคือแฟด part 2เนี่ยคือมันจะไล่นานจัดเลยนะนี่ขนาดแค่ turn เดียวนะแล้วดาบแห่งแสงจากฝั่งเราก็สวนกลับไปหนึ่งทีนะฟึบฟับฟึบฟับโบเข้ามาอีก183 ล้านหูยติดโล่ไป4นะครับแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งเราอีกหนึ่งทีนะฟึบฟับฟึบฟับโบเข้ามาอีก65 ล้านนะครับฝั่ง5พยัคฆ์ขนาดมีโล่โกเคสึยังยืนแทบไม่อยู่นะปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบล้อนเนี่ยโดดขึ้นฟ้าฉีดมา โอ้โห106 ล้านว่ะฝั่ง5พยัคฆ์ติดโล่ไป5ตัวเนี่ยครับนี่ขนาดดาบแดงยังไม่ได้ทำงานเนี่ยปุ๊บแล้วก็เจอหมาไอ้จ่อยไล่ต่อยเนี่ยแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่ง5พยัคฆ์สวนกลับมาเหมือนกันนะครับฟึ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 บโบเข้ามาอีก105 ล้านเหมือนกันนะฝั่งเรายังไม่ติดโล่นะดาบแห่งแสงจากฝั่งเราก็ไล่สวนกลับไปทันทีนะตอนนี้ฝั่ง5พยัคฆ์ติดโล่ไปทั้งหมดโอ้โห5ตัวนะครับเกือบหมดอะแล้วก็ไล่อีกหนึ่งทีนะครับจากแฝด part 2โบเข้ามาอีกหนึ่งทีโอ้โหถือว่ารุนแรงนะดูดิแล้วโอ้โหดาบแดงทำงานฝั่ง5พยัคฆ์ยืนแทบไม่อยู่นะจังหวะนี้ครับแทงท็อปไม่มีลูกไฟตีธรรมดาไปเนี่ยแล้วก็ต่อยธรรมดาไปหนึ่งทีครับแล้วก็หมัดไอ้จ่อยต่อยหนึ่งทีโอ้โหผมคิดว่าล่อแร่นะครับดาบแห่งแสงจะฝั่ง5พยัคฆ์นะครับไล่กลับมาเหมือนกันครับฟึบฟึบฟึบโบเข้ามา84 ล้านนะคือเรายังไม่ติดโล่นะโดนสะท้อนไปหนึ่งทีครับเสียงแห่งความหวังเนี่ยครับฟึบจากฝั่ง5พยัคฆ์หนีเนี่ยครับมาครับ เด้งเรือพาเพื่อนไล่ตีครับจังหวะนี้ปุ๊บไป ปุ๊บเข้าสู่ turn 2นะครับดาบแห่งแสงนะเดี๋ยวผมต้องกดข้ามแล้วไม่งั้นมันจะนานไปนะไม่งั้นมันจะนานไปนะผมคิดว่าเราจะชนะอยู่แล้วนะเพราะว่าฝั่ง5พยัคฆ์มันก็โหลกนะไม่มีตัว stun เนี่ยแล้วก็ไม่มีตัวแก้ stun ด้วยนะตัว speed มันก็ไม่มีมันจะเอาอะไรมาสู้เรามันได้แค่โกเคสึมารับ damage แค่นั้นแหละตัวกะโหลกกะลาพวกไอดี5พยัคฆ์หนีบ้าบออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไองานเราชนะอีกแล้วเย้ไฟประกายแสง 75% เนี่ยนะโคตรโหดโคตรอันตรายเนี่ยนี่เดี๋ยวดันพลังอีกสัก3ล้านก็ยืนที่1ของเซิร์ฟแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวไฟประกายแสง part 12ของลุงเซิร์ฟ12ให้ทุกคนได้รับชมแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม